ขอเป็นน้ำตกแล้วกันครับ ขอเป็นน้ำตกเส้นเล็กเด้อ ทำงาน สุราษฎร์ธานีก็ตกแน่ อย่าพยายามให้ผมพูดชื่อจังหวัด เพราะว่าผมจะโดนบล็อกเอานะ กินข้าวยัง ยังครับ รอพัก รอเบรกกองครับ เหนื่อยไหม สู้ๆ นะ ขอบคุณครับ หล่อจ้า น้องเข้ม ขอบคุณครับ อุ้ย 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 นี่มันหน้าร้อนหรือว่าน่ารัก เธอ เธอ เธอทำไมน่ารักจังครับ ขอบคุณหัวใจ ขอบคุณหมวกนะครับ ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ กทมเมื่อวานก็ฝนตกครับผม หล่อจัง บ่นถึงอยู่เมื่อวาน วันนี้ผมก็มาเลย เห็นไหม ผมรู้ว่าบ่นถึงผมอยู่ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ เคยบันไหลบ่นี่ พี่เข้มชื่ออะไร พี่เข้มชื่อเข้มครับ แม่หมู แม่หมู อะไรนะครับ
ซีนได้กันยัง
ฮะ
เขาจะถ่ายซีนได้กันยัง
ซีนได้กันยังไม่ได้ถ่ายครับ เดี๋ยวเขาถ่ายอีกฉากหนึ่งก็น่าจะพักเบรกแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณของขวัญชิ้นแรกนะครับ ขายขำตลอด สวัสดีครับ พี่เข้ม สวัสดีครับ โอ้ วันนี้ 1,600 คนเบิ่งหลายอยู่ตัวนี่เนาะ ขายดีอยู่ ใช่ อยู่กองในนี่ กองพัดลมพัดผ่านดาวครับ จะแคปตั้งโปรไฟล์ โอ้ย เอารูปดีๆ เนี่ย ไปอัน เอาอันนั้นนะ โอ้ย 2,000 แล้ว น่ารัก ขอบคุณของขวัญนะครับ ไม่ทำการทำงานกันเลยครับ มาดูผมเหรอครับ เบิ่งอยู่จ้า เบิ่งอยู่จ้า พี่เอเข้มไม่อ่านคอมเมนต์ เพิ่งตื่น ปาด มันหลับหรือซ้อม บ่ทำงานบ้านรวย ปาดโถ คนมาเบิ่งมีแต่ผู้รวยๆ เนาะ เอา ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยเพิ่มพูนขึ้นไปเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง 2,200 บ่แม่นผมถืกแฮกบ่ มันแม่นบ่ล่ะ คนเบิ่งหลายปานนี้ พักเที่ยงทานข้าว <coughs> อ๋อ สวัสดีครับ สาธุจ้า อ้ายคือหล่อแท้ ขอบคุณครับ หนูไม่สบายพี่เข้มขอให้หายไวๆขอบคุณช่อดอกไม้นะครับน่ารักสุดๆเลย พี่เข้มรู้จักหนูไหม รู้อยู่เจ้านั่นแหละ เธอนั่นแหละขอบคุณไอศกรีมขอบคุณดอกไม้นะครับ เคยเจอพี่เข้มที่สตูลตัวจริง
แล้วอยู่นี่มันมีฉากไอ้นี่ไง
หล่อมาก
เซฟอยู่พี่หมูจะอยู่ให้หนูไป
มาเบิ่งคนหล่อ วันนี้ถ่ายกับพี่อ้ำไหมครับถ่ายครับผม
เออ หนูก็เลยให้มันสองคนไปกินข้าวกันก่อน
อย่านินทาใครนะผมไลฟ์สดอยู่
ครับ ขอสวัสดีแฟนคลับพี่เข้มหน่อยครับ
คิดถึงครอบครัวตปอพักเที่ยงลูกหลาโอ้สุดๆ
อืม
พักเที่ยงพอดี
รักนะคะพี่เข้ม
เป็นตาแพงคักโอ้ยบักหลาคือรอแท้ ไลฟ์แทนยูโรเหรอครับพระเรียกพระดีกว่าเอาใช่ครับพระไลฟ์แทนพระยูโรครับ
ยาวๆมีอยู่เดย์เดียว
เพราะว่าผมรับช่วงต่อจากพระนะครับ พี่เข้มทำไมถ่ายละครครับรอกินข้าวครับรอกินให้พร้อมเพื่อนขอบคุณดอกไม้นะครับขอบคุณ mini heart นะครับ รอพักเบรกครับ หล่อจ้า อุ้ยขอบคุณหัวใจนะครับ ขอบคุณชาไข่มุกขอบคุณซูชิขอบคุณดอกไม้กุหลาบสีขาวขอบคุณดอกกุหลาบสีขาวรอบักคัก FC จากสปป.ลาวสบายดี พี่หมองเศร้าสปป.ลาวสุผู้สุคนเด้อจ้า ทางพุ้นฝนตกบ่เนาะ โอ้โหขอบคุณหมวกนะฮะ ขอบคุณไอศติมนะครับขอบคุณไม้นะครับขอบคุณดอกกุหลาบสีขาวขอบคุณดอกกุหลาบแดงกำลัง ว่าวคือแท้ ขอน้ำละ เหม็นพึ่งขึ้น ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณหัวใจ mini heart สวัสดีครับสวัสดีครับนครสวรรค์ร้อนมากโอ้ที่นี่ฝนตก FC จากสกลนครสวัสดีค่ะ <coughs> เอาแบตเตอรี่ต่ำสับบาทไล่ได้ปุ๊บแบตเตอรี่เธอมีสายชาร์จไหมครับ
มีครับลูก
ขอยืมสายชาร์จหน่อยครับเราจะ ไลฟ์สดคุยกับ
อะไรเหรอ
ใครอ่ะ
ไอเหรอไอโฟนเหรอ
iPhone จ้า คุยกับคนในไลฟ์สดของเราจ้า
แฟนคลับเยอะไหมอ่ะ
โอ้ถ้าพูดถึงเรื่องแฟนคลับนี่ก็
พอตัว
พอตัวไม่ดังมากแต่ก็พอดังอยู่ มันย้อนแสงนะหญิง
หนูจะเข้าตรงนี้ป่ะล่ะ
เธอทำไมน่ารักจังครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมียฝรั่ง
ร้ายอ่ะ
เขาเป็นเมียฝรั่งนะ แฟนเขาเนี่ยมีแต่แบบโซนยุโรปทั้งนั้นมีเยอรมันแล้วก็มีตอนนี้คุยกับคนที่ไหนนะอังกฤษ
ลอนดอนลอนดอน
ลอนดอน นี่แหละร้อยเอ็ดบ้านเฮานี่แหละ
LA เลยเหรอ
ไม่ลอนดอนจริงๆนะเขาแบบเขามีแฟนเป็นต่างชาติเยอะมากเลย
ใช่ใช่บ้านฉันเองบ้านจาน
มาเจอ
อยู่ร้อยเอ็ด เป็นหมู่บ้านเมียฝรั่ง
น่ารักจังค่ะขอบคุณครับโซ่คัทโซ่คัท FC จากเกาหลีจ้าโอ้
อุ้ยไรสด
อันยองฮาเดเซโยเด้อ เป็นเกาหลีโซนตะวันออกเฉียงเหนือ
แต่นะแต่ว่าอันยอง
อันยองฮาเซโยเจ้านี่คือ เกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ
เหนื่อย
อันยองฮาเซโยผีบราวนี่ก็คือ
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ อันยองฮาเซโยเด้อจ้าเด้อกับโซนอีสานแหละเนาะสู FC จากสุโขทัยอุทัยธานีสวัสดีครับผมขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ
คือเราเอานี่ออกไว้แล้วเราก็
หนูเคยเจอพี่สองรอบแล้วหล่อมากของครับหล่อเหมือนเดิมเลย หล่อขึ้นเหมือนเดิมเลย ช่วงเวรีทันตะวันอับดาวก็ดูผมยาวๆไปเลยนะครับผมช่วงบ่ายโมงนะครับ สาวบางโพนั้นโก้จริงๆอันนี้คืออะไร กระดาษโปขอบคุณครับ
สีฟันกับแสง
กระดาษโป โปนี่คือบวมใช่ไหมครับขอบคุณหมวกนะครับ
สามสามสามเอ็ด
เจ้าคือรอแท้เนาะ
เหลือกี่ซีนอ่ะ
แบ่งคนอื่นเข้าบ้างความหล่อเกินพิกัด
เอ็ดที่ไป สองสามเอ็ด
สองสองไปยัง
ไม่ห่าง
แม่จะย้ายลง
ได้แลบอยู่
เหรอ
น่า
เดี๋ยวของขึ้นรถนะ
ย้ายลงไปข้างล่างคือซีนไหน
ไม่ พวกหนูเนี่ยเตรียม
ไม่ใช่เหลือกี่ซีนตรงเนี้ย
หล่อไหมไหว
เดี๋ยวไปข้างบนไง
น่าฮักแท
ตรงนี้เหลือ
้
นั่นน่ะ
รอคักแท้ไอ ทานข้าวเที่ยงยังคะสวัสดีค่ะหนองบัวลำพูใช้อะไรล้างหน้าครับ ใช้น้ำครับ
เออพี่อ้ำเลยสามเนี่ยมีแต่ฉากได้กันมีแต่
ใช้มือได้ไหม เบาบึงการ
สามสามอยู่ที่พี่อ้ำไง
อ๋อไป
สีเทา ใช่
แล้วก็อันนี้ก็
ใกล้ปิดกล้องใกล้แล้วครับ
เอาพระเอก
ขอบคุณหมวกนะครับ
นี่เราลงไปได้แล้วนะ
บ้านไปเสร็จเนาะ
เหลือแต่ไอ้นี่
ตาหวาน
เออเอาให้ไปจอดมาตลก
หล่อแบบไม่เกรงใจใคร
ที่ไหนนะ
น่ารักจัง
เดี๋ยวกำ
มีละครคู่พี่มุกอีกไหมไม่รู้ครับรอ
เออ
โอกาสจากผู้ใหญ่ขอเพลงแม่ห้างนะจ๊ะปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างมาจะเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุอะไรบ่เกินสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองกับปล่อยให้น้องไปได้ไงกัน แม่หนิงดีขึ้นไม่แม่หนิงดีขึ้นครับดีขึ้นเรื่องอะไร <laughs> อโลโซรีรีลันนะครับ
พี่
เมื่อไหร่พี่เข้มจะมา
หมิวอะไรพี่นี่ พี่ดีพี่ใหม่
41 and 42คืออะไรครับ
พี่ดี นะ
ขอบคุณหัวใจนะครับ
พี่ดี
พี่เข้มหล่อมากงวดนี้มักเหล็กหยังหัสวี ยูเส ถ่ายละครครับถ่ายละครอยู่ฮะ
ว่าไง
อันนี้พี่อ้ำใส่รองเท้าแตะได้เลยนะไม่เห็นเท้า
จ้ะเขาใส่สลิป โอเคเธอเดี๋ยวเสร็จนี่แล้วเอาอะไร
อะไรอีกอะ
ข้าวเที่ยงเราเป็นอะไรอ่ะ
เอาเป็นแบบ
ขนมจีนน้ำยา
เซฟได้ไหมลงน้ำได้ไหม
เหรอไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้นะคะ
อันนี้ของพี่ใหม่
ไม่มีใครคุยด้วยเลย
ไม่รู้ เราไม่รู้เขาเที่ยง เรายังไม่รู้เขาเที่ยง
เฮ้ยเออมันจะรู้เรื่องบัวไปก่อน
ชวนพี่อ้ำมาพี่อ้ำเปลี่ยนชุดอยู่ครับ
นี่ฟังไม่คิดพูด
สวัสดีลีลันขอบคุณดอกไม้12ดอก1ดอก2ดอก3ดอก
พี่หมูก่อนนะ
ดอกหนึ่ง
โอเค
หูสัน จองลองดอกสองหูสันทีลีดอกสามเห็นแมงวันแม่แว้งมีดอกสี่ดอกหาเห็นม้านึกว่าแมว
เออปุ่มมาไง ครูแล้วก็ไม่ฟังเสร็จนี่แล้วอะไรต่อเสร็จนี่ลงน้ำได้ไหม
ดอก หกเห็นตกนึกว่าแดดดอกเจ็ดดอกแปดเห็นแดดนึกว่าฝนดอกเก้าตาลายพิกลดอกสิบเรือนที่เรือนเหมือนมวย
อ๋อโอเคแย่
ทำไมคนดูผมเยอะจัง อยู่เซกาอำเภออะไรก็อำเภอเซกาครับเนี่ย
เสร็จนี่แล้วเดี๋ยวไอ้นี่เป็นชุดแบบเป็นนี่เลย
ยำคนเดียวไหมบ่
โรบเหรอเออเห็นพี่ปุ้มบอก ดีอะ
กินกันน่ารักแท
อาบน้ำอะไรเงี้ย
้
แฟนคลับหลายบ่
หลายเด้ครับ อันเขาเจ้าอันน่ะนะครับ
ปุ้มบอก
หลายอยู่เด้คนเบิง 2,000นี่
สวัสดีค่ะ
พี่ไหมนะครับ
พระเอกนิสัยดีดีเด้อค่ะ
ทั้งครับ นี่ ผู้ใดก็รู้
แมน
แมนบ่
แมนรอนำแมน
นี่รอพร้อม
รอน้ำรอเลยวะรอน้ำ
รอน้ำรอพร้อม
รอนำหมายความว่ารอด้วย
เข้มหัสวีตอนนี้พี่อยู่จังหวัดอะไร
อุ้ยเกือบแล้วเนี่ย
เอ้า ผมคือมาเหม็นเจ้าของได้
ขอบคุณมากแม่
เอ้า ผมคือเหม็นเจ้าของได้ เข้มหัสวีอยู่จังหวัดอะไรวะท่านเจ้าของมาเหม็นเจ้าของไหม โอ้ มันเหม็นวะผีหลอกข่อยของเว้นแล้วเดี๋ยวข่อยว่า พี่อยากเป็นทหารไหมเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ครับแต่ก็ไม่ได้เป็นแล้วนะครับ
เป็นคนในใจแทนได้ปะ
เมื่อไหร่จะมา ที่ว่า555ขอบคุณของขวัญครับ น่ารักมากๆไอ้เข้มห้วยไล่หรอ <laughs> อันนั้นไอ้กล้องอันนั้นผมหัสวีครับผมหัสวีไอ้มีบอ <laughs> หน้าเหมือนดาราฮะ ผมเป็นนี่อย่างสนะผมอันกันนั่นแหละผมก็เป็นคนใส่แรงงานผู้หนึ่งคือกันนั่นแหละ
โอ้ยเบาดีเด้อ
โอ้ยขอบคุณน้องหมาอุ้ยทำไมน่ารักจังอ่ะ มันมีน้องหมาด้วยอ่ะ น่ารักน่ารัก เมื่อไหร่พี่เข้มจะไปสุรินทร์มาก บ่าวเข้ม3,200
โอ้
ก็ถือว่าหลายอยู่ด้วยเนาะ
หลายอยู่เด้อ
เอาขอบคุณหัวใจนะครับ
นะคะฝากด้วยนะคะฝากพระเอกเราด้วยนะคะ
ฝากเลยครับนี่โปรยเงินโอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มีเวลาว่างไลฟ์สดก็ดีแล้วล่ะ
โอ้เป็นครับหลายเด้
เราไม่ไหวเรามากๆบุญบาป
บุญบาป
โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับผมเอาเหล็กงัด สวัสดีครับ รอเท สวัสดีนะ อ่านไม่ทัน หนูเล็ก นะเจ้า ไม่อ่านไม่ทันฮะ ขอบคุณของขวัญนะฮะ ทานข้าวยัง อ่านเม้นแม่บอเป็นอย่างจ้าน่ารักน่ารักพี่จะไม่เอกตะโกนโทรมาครับใช่ครับผมทานอะไรหรอจัง ทั้งมีมหน่อยไอ้ ไลฟ์ยังทานข้าวยังครับยังครับ วันนี้ อ่านบรรทัดแล้วจะมีแล้วมึงอีกไหมไม่รู้ครับ เหมือนดาราช่องเจ็ดหรอเหมือนนะ ผมอยู่ช่องไหนสันนะ อี ขาวาหลายผมอันแห้งอันนี้อยู่แหม่อันโอ้ย อุ้ย อ่านไม่ทัน มีถั่วไหม มีถั่วโอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบขาว34ดอกดอกกุหลาบแดง1ดอกนะครับไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ
เข้มอยู่ไหนเนี่ย
งั้นอยู่นี้
ครับแตงเอ้ยเธอเราไลฟ์สดอยู่ครับ
อ๋อเหรอใช่คนนี้ป่ะแล้วเดินตามมาตลอดเลยอ่ะ
เอา
ใช่คนนี้ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่คนนี้ป่ะ
เราไลฟ์สดอยู่ครับใช่
อ๋อคนนี้เราเดินตามมาเลยอ่ะเรานั่งรถมาจากฝั่งนู้นอ่ะ
ติดตามได้นะครับที่ช่องเต้เต้
พี่เต้
พี่เต้เมื่อกี้
บอกแล้วให้ดูเข้ม
ให้ดูพี่เข้มเขาให้พวกพี่ไหมไปฝั่งนู้นก่อนนะ
อ๋อได้เลยครับ
ให้เข้มอยู่พี่เต้ได้
เข้มอยู่พี่เต้ได้
ดูแลให้
โอ้หลับแมนว่าเศร้าซ้ำน้อย ขอบคุณของขวัญนะครับ
อีกสักพักอ่ะพ่อยังไม่ได้ลงอ่างไม่
กว่าจะกินข้าวอีกใช่ไหมกว่าจะย้ายไปใช่ไหม
หิวไหม นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
อยู่ไหนไม่รู้แต่ว่า อยู่น่าจะอยู่
เป็นโควิดขอกำลังใจหน่อยขอให้หายไวๆนะครับดีขึ้นในเร็ววัน
กินข้าวกันยัง
แล้วปั้นไล่ไปกิน
ยังไม่ต้องเก็บไอ้ตรงไอ้โต๊ะนี่ เอารี
อันนี้ไปเลย
เก็บพวกรองเท้า หรือเอาไปเลย
เก็บรองเท้าแป๊บนึง
ทำไมหน้าเหมือนพี่เข้มจังเข้มเองครับ พี่ผมหน้าเหมือนใครอ่ะ
ก็ได้เหมือนพี่เข้มไง
ใช่ไหมผมก็ว่าหน้าเหมือนผมโอ้แล้วผมเป็นใครวะเนี่ย
เข้าใจถามว่าหน้าเหมือนพี่เข้มจัง ผมพี่เข้มเองค่ะเดี๋ยวเราจะเอา
ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ
ยังมีไข่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you and action ไปเลย
ใช่
รอแห้ง
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เป็นตาฮักตลอดเลยว่าซานว่า
แต่ว่า เขาจะให้เคยแต่งแม่สองแม่ค่ะ คนเนี้ยรู้ไหมของเขา
ถ้าน้องมีลูก
กดติดตามแล้วด้วยจ้าขอบคุณจ้าเข้มหล่อมากขอบคุณค่ะพี่
พี่ใหม่
น่ารักจังเลย
พี่ใหม่นะคะลอยรู้จักเขา
บอกอีสานมวลกว่าว่าซาน
พี่ดีรู้จักไหม
ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
พี่ที่เราเห็นเป็นดารารู้จักชื่อเขาไหม
ฮะเขากินข้าวกันตรงไหนอะครับข้างล่างเหรอ
ใช่อันนี้ของพี่ใหม่
เอานั่นมาแปะดีกว่า
ข้างล่างเหรอ กินข้าวข้างล่างเหรอครับ
ข้างล่างด้วย เอามีอันนี้มาแปะนะ
อะไรคะ กระดาษเหรอ
กระดาษที่มันเป็นแบบ พูดไปเนี่ยเหมือนรู้แต่ว่า
โอเคครับพี่ท่านกินข้าวครับ รองเท้าแตะเราอยู่ไหนนะเก็บแล้วเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่ลูกบอกพี่เอิญยัง
เธอมีกระดาษกาวที่มันสภาพดีไหมที่มันไม่แปะเสื้อ แปะให้นางอ่ะ
ไหนจ๊ะ
หน้าเหมือนรู้เรื่องเลยเดี๋ยวไป
แต่ไม่รู้
เธอจะไปรอที่นู่นเหรอจ๊ะ
ใช่เขาให้แบ่งกันไป
อืมขอบคุณครับ
พอแล้วเหรอได้
ขอบคุณครับ
ไปกินข้าวก่อนเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
อ่ะเดี๋ยวเขียนไปบอกเวลา
ไลฟ์สดครับพี่จอน เนี่ย
ไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ไลฟ์สดกินข้าว กินตรงไหนอะ
ข้างล่าง
ลงไปอยู่ด้านหลังนะ พอลงลิฟต์เสร็จออกด้านหลังได้เลยฮะ
โอเค ละแม่นว่าน้อชาย